สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนาะ รับสิ้นเดือนแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับในเรื่องของ Shark Cat Academy เนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ในส่วนของทาง MC MarketChannel ช่องทางธุรกิจนะครับ จะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ Training ออนไลน์นะครับ เราก็ห้อง Signal สำหรับใครหลาย ๆ คนที่เรียกร้องเข้ามาเนาะตอนนี้เรามีการจัดทำให้แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของ Cat News นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวปัจจัยเชิงพื้นฐานในเรื่อง Fundamental ไม่จำเป็นต้องจบการเงิน ไม่จำเป็นต้องจบเศรษฐศาสตร์มา ก็มีนักวิเคราะห์นะครับที่จบทางเศรษฐศาสตร์มาโดยตรง มาวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจลงทุนกันทุกๆท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าในวันนี้ในส่วนของแผนผลิตภัณฑ์การลงทุนในแต่ละผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างนะครับ ไปเริ่มต้นกันเลย มาที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกครับ ในช่วงปิดตลาดเช้าวันนี้เนาะราคาเริ่มมีการย่อตัว ทีนี้ในส่วนของการย่อตัวครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ เตรียมงัดสูงกว่า ห้าสิบ อ่า แล้วถ้าเราสังเกตโซนนะครับ อาร์ เอส ไอ โซนนี้นะครับ อยู่สูงกว่าโซนของ อาร์ เอส ไอ ในการกลับตัวก่อนหน้าฮะ แล้วก็ราคายืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ราคาเวลาอยู่เหนือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญของมุมมองก็คือ ถ้าราคาวันนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าละกัน อ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ในระยะสั้นยังคงมุมมองเชิงบวกต่อทิศทางตลาดหุ้นครับ จากเม็ดเงินที่ไหลเข้าตั้งแต่เมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางของตลาดหุ้นย่อซื้อครับ ย่อซื้อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันนะครับ ในส่วนของปฏิทินข่าวครับ ในส่วนของปฏิทินข่าวในวันนี้ครับ มีตัวเลขสำคัญไหม มีตัวเลขสำคัญของ Core พี ซี อี Price Index ครับ ในส่วนของดัชนีสำคัญนะครับ ก็จะมี ศูนย์จุดสี่ คือคาดการณ์ว่าไอ้ตัวเลขดัชนีสำคัญตัวนี้จะน้อยลงนะ ถ้าตัวเลขดัชนีที่สำคัญตัวนี้น้อยลงประกอบกับ จี ดี พี ประจำเดือนของทางแคนาดาเนี่ย เพิ่มขึ้นเล็กน้อยอ่ะ ก็ค่อนข้าง <laughs> ย้อนแย้งกันอีกแล้วนะ คานกันอีกแล้ว แต่ด้วยความที่ดัชนีตัวสำคัญของทางอเมริกาประจำเดือนเนี่ย มันเป็นตัวเลขสำคัญที่ถูกใช้ครับ ในการตัดสินใจในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงอาทิตย์พฤหัสที่สามของเดือนในเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นด้วยตัวเลขตัวนี้ครับ จะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะ อีกกล่องหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญคือ unemployment claim ครับ การขอรับสวัสดิการการว่างงาน ถ้าขอรับสวัสดิการการว่างงานสูงขึ้น ขอรับสวัสดิการการว่างงานสูงขึ้นนะ จะส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวครับ ซึ่งเราก็ต้องไปเทียบกับตัว เอ ดี พี Non-Farm เนาะ ว่าจากตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm ที่ประกาศออกมาเนี่ย ว่างงานสูงขึ้นจริงไหมนะครับ มีการจ้างงานน้อยลงจริง เพราะฉะนั้นการจ้างงาน การว่างงานน่าจะสูงขึ้นก็น่าจะจริง แสดงว่าในส่วนของกล่องเนี้ยของวันนี้เองเนี่ยค่อนข้างเป็นปัจจัยเชิงบวกต่อทิศทางของราคาทองคำนั่นเองนะครับ อ่า พอตอนนี้ราคาเป็นทิศทางเชิงบวกแล้ว มุมมองจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวไปติดตามกันนะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดมาครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ย ตอนนี้นะครับ โดยมุมมองเนี่ยก็เป็นมุมมองเชิงบวกนะ มุมมองของราคาเราจะเห็นว่าแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปแรงๆนะครับ แน่นอนครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการย่อตัวเป็นธรรมชาตินะ ก็ต้องมีการย่อตัวลงมาเป็นธรรมชาติ ทีนี้หลังจากย่อตัวแล้วเนี่ย ราคาที่เริ่มย่อตัวลงมาแล้วนะครับ มีการทำนัยยะอย่างไรบ้าง มีการทำนัยยะอย่างไรบ้าง มุมมองของราคาตอนนี้ครับ ราคามีการยกโล อ่า ถ้าเปรียบเทียบจากการ run trend ใน อาร์ เอส ไอ ครับ ตั้งแต่เมื่อวานที่ผมปรับกลยุทธ์เป็นย่อซื้อถูกไหม ราคายืนเหนือ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ได้นะครับ ทิศทางของราคามีการยกโล ผมก็ให้เล่นย่อซื้อทั้งวันเลย แล้วเราก็ไปปิดทำกำไรกันช่วงเย็นช่วงดึกนะ ปิดแบบอิ่มหนำเลยนะครับ จากจุดที่เรารันกันไปนะครับ กำไรมากถึง สองพัน จุดแล้วนะครับ กำไรมากถึง สองพัน จุดแล้ว พอช่วงกลางดึกเนี่ย เนื่องจากว่าราคาทำเบสออกข้าง ก็เลยไม่ได้ให้เทรดเนาะ ตื่นมาเช้านี้ราคาร่วงลงมาไม่เป็นไร ไม่ทัน ไม่ทันขาลงตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยส่วนหนึ่งมันมาจากการปรับตัวของราคา เนื่องจากปัจจัยที่สหรัฐครับ เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของทางรัสเซียนั่นเอง ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงครับ แล้วก็กดดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงด้วย แต่ทีนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงของตอนเช้านี้ ช่วงเที่ยงช่วงสายเนี่ย ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาจริงครับ แต่ยังคงเป็นการปรับยกลดลงมาแบบยกโล อ่า ยังคงปรับลดลงมาแบบยกโลนะ พอราคาทองคำยกโลแบบนี้ครับ โดยมุมมอง โดยมุมมองนะ ถ้าราคายังไม่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วกัน ถ้าราคาทองคำไม่ปรับลงมาต่ำกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหก โดยทิศทางเนี่ย แนะนำอย่างนี้ครับ แนะนำว่าเดี๋ยวเรารอราคาปรับตัวลดลงมาอีกสักรอบนึงก่อน ถ้าปรับลดลงมารอบนี้แล้วยังไม่ต่ำกว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ หาจังหวะเข้าซื้อครับ โดยใช้ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าจุดแปดศูนย์ เป็น stop loss เนาะ เล่นย่อซื้อน่าจะดีกว่าสำหรับราคาทองคำนะ เล่นย่อซื้อน่าจะดีกว่าสำหรับราคาทองคำนะครับ แผนคือแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวทำแผนเป็นเส้นปะให้นะครับ เรารอดูแบบนี้ อ่า ถ้าราคาย่อลงมานะครับ ย่อลงมา มีโอกาสที่ราคาจะยกตัวขึ้นไปทดสอบ ลุ้นทำ high ใหม่ได้อยู่นะครับ ลุ้นทำ high ใหม่ได้อยู่ ทิศทางให้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ข้อควรระวัง ข้อควรระวังคือ ถ้าราคาทองคำในชุดนี้ครับ ดูนะ ถ้าราคาทองคำในชุดนี้ เนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานทำย่อ high ย่อ low อ่าทำย่อ high ย่อ low นะครับนี่ new low เห็นไหมฮะ ราคาทำ new low นะ พอราคาดีดยกตัวนะครับ ไม่สูงกว่าแนวรับเก่า แล้วก็ย่อตัวลงมาแบบต่อเนื่องเลยนี่ เพราะนั้นชุดนี้เรามองเป็น pullback เรามองเป็นการ pullback ได้ ถ้าเป็นการ pullback ราคาการทิ้งชุดนี้ต้องมี new low แล้วถ้าจะทิ้งให้หลุดเทรนขาขึ้นจริงๆ ราคาเขาต้องทิ้งลงมาต่ำกว่า ราคาเขาจะต้องทิ้งลงมาต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณในการเป็นขาลง เพราะฉะนั้นมุมมองตรงนี้มันเลือกเล่นได้สองทาง มันเลือกเล่นได้สองทางนะครับ แนวโน้มในการตัดสินใจเนี่ย ถ้าใครที่เป็นสาย scalping จะเล่นสั้นในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็อาจจะพิจารณาจากรอบของ Sto แล้วกัน รอ Sto ย่อลงมาก่อนก็ได้ หรือถ้าจะเล่นตามระบบในการ scalping จริงๆเนี่ย และใครที่ใช้ ซี ดี ซี Action Zone อยู่แล้วครับ อาจจะพิจารณาเล่นฝั่งขายก็ได้นะ แล้วก็ใช้ stop ตื้นๆนะครับ อย่าให้เบรกตรงนี้ หนึ่งเก้าสองห้า แล้วกันนะครับ ถ้าจะลงต้องไม่เบรกแถวๆ หนึ่งเก้าสองห้า เนาะ ก็อาจจะใช้เป็นกรอบในการ scalping ก็ได้นะครับ พอให้เห็นแนวโน้ม พอให้เห็นทิศทางในการลงทุนแล้วกันนะ แต่โดยส่วนตัวครับ มุมมองนะ ด้วยความที่ใน time frame ระยะกลางเนี่ยสำหรับสาย sniper เนี่ยเราจะเห็นว่าราคามีพฤติกรรมการยก low ชัดเจน และใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็มีการปรับฐานชัดเจนนะครับ การปรับฐานยก low ในลักษณะแบบนี้อย่างน้อยๆที่สุดโดยมุมมองก็คือน่าจะมีการดีดตัวก่อนในวันนี้ ด้วยปัจจัยหนุนในเชิง fundamental ด้วยประกอบกับ technical ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังให้มิติมุมมองเชิงบวกแล้วกันนะครับ ว่าราคาน่าจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้ ถ้าใครจะเล่นซื้อจุดที่เราใช้เป็นกรอบในยสำคัญก็ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าจุดแปดศูนย์ เป็น stop loss แล้วกัน ให้มี limit แล้วก็ควบคุมความเสี่ยง บริหารความเสี่ยงในการลงทุนเนาะวาง เอ็ม เอ็ม ในการซื้อขายด้วยนะครับ คือ money management นั่นแหละ อ่าแน่นอนถ้าราคาทองคำเป็นทิศทางขาขึ้น ในส่วนของราคาน้ำมันเองครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลดลงมารุนแรงจาก panic ในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันของสหรัฐก็ตามนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่า ในส่วนของการเพิ่มกำลังการผลิตของสหรัฐเองเนี่ยแม้ว่าสหรัฐจะเพิ่มกำลังการผลิตครับมันก็เป็นแค่มาตรการการตอบโต้ทางเศรษฐกิจนะครับที่มีต่อรัสเซียซึ่งผลกระทบของมันจริงๆเนี่ยถามว่ารุนแรงไหมมันเป็นแค่ panic ได้ช่วงสั้นๆเนื่องจากว่ายังไงซะด้วยความที่สหรัฐเนี่ยลดการนำเข้าน้ำมันจากทางรัสเซียแล้วซึ่งมันเป็นสัดส่วนมากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอเขาลดการนำเข้าเนี่ยถ้าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อส่งออกไปเพื่อให้กระทบต่อราคาน้ำมันที่สูงขึ้นในขณะนี้ด้วยเนี่ย นั่นหมายความว่าอะไรปริมาณ supply ของเขาก็จะขาดนะเพราะจริงๆแต่เดิมอ่ะสหรัฐเขาต้องใช้น้ำมันเยอะอยู่พอสมควรเขาถึงต้องนำเข้าทีนี้ถ้าเขาลดการนำเข้าลง supply เขาก็ต้องผลิตหนักขึ้นแหละแต่นี่เขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มอีกเพื่อที่จะส่งออกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กระทบ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในปัจจัยเรื่องของการลดกำลังการผลิตตรงนี้มันเป็นแค่ปัจจัยช่วงสั้นๆครับสุดท้ายแล้วอ่ะพอตลาดหรือราคาผลิตภัณฑ์การลงทุนในตลาดรับรู้ รับรู้ราคาแล้วนะ รับรู้การปรับขึ้นลงของราคาแล้วสุดท้ายแล้วครับยังมองในมุมมองว่าราคายังคงปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่ดีจากสภาวะสงครามเนาะแล้วก็สภาวะทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ค่อนข้างมีอยู่อย่างจำกัด ยังไงสุดท้ายแล้วเมื่อมี demand การใช้ที่สูงขึ้นเนี่ย ในขณะที่ supply เท่าเดิมหรือพยายามจะเพิ่ม supply ก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้เพียงพอต่อการกระตุ้น หรือไม่เพียงพอต่อการด้อยค่ามูลค่าของ supply ในตลาดซะทีเดียวนะครับมันก็สามารถทำให้ supply ในตลาดปรับตัวลดลงได้แค่ช่วงสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางเนี่ยในเชิง fundamental คือประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของ technical เองด้วยความที่ราคาน้ำมันเนี่ยสอดคล้องกับราคาทองคำเนาะราคาทองคำเนี่ยยังเป็นย่อซื้ออยู่เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมุมมองนะครับก็ยังคงให้น้ำหนักของการย่อซื้อเช่นเดียวกันนะ ทีนี้ด้วยความที่ราคาเนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงมันอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยนะครับ แต่ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มมีการยก low ของราคาแล้วกรอบความเสี่ยงของราคาน้ำมันมันจึงค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างซะหน่อย ก็โดย limit ขอบครับโซนเข้าซื้อก็จะเป็นโซนนี้แหละในช่วงหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ stop อยู่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าไม่หลุด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ราคาน้ำมันยังคงปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ย leverage ค่อนข้างสูงก็อยากให้คำนวณ money management ก่อนการซื้อขายเนาะเพราะว่าจะเทรดค่อนข้างยากกว่าราคาทองคำพอสมควร leverage ที่สูง ให้ผลลัพธ์คือกำไรที่สูงครับและตามมาด้วยความเสี่ยงในการขาดทุนที่สูงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ manage เอ็ม เอ็ม ดี ดี นะครับ อ่าในส่วนของ Bitcoin ครับ เป็นที่จับตาเนาะช่วงนี้น้อง consolidation หรือมีการทำฐานราคาออกข้างนะครับเตรียมฟอร์มกรอบการฟอร์มกรอบแบบนี้ไม่ขึ้นแรงๆก็ลงแรงๆแหละ ก็อยู่ที่สายเชียร์สายแช่งแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าตอนนี้ในตลาดน่าจะเชียร์อยู่แหละน่าจะเชียร์อยู่นะครับอ่ะเราก็มาดูกันว่าถ้าเชียร์ มุมมองที่เป็นไปได้ในการเชียร์นะครับ เล่นฝั่งไหนดี ก็ยังให้แผนเดิมครับ คือย่อซื้อเนาะแล้วใช้ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เป็น stop นะครับ เราใช้ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เป็น stop หรือ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็น stop แล้วแต่ความเสี่ยงที่ยอมรับได้เลย แต่มุมมองก็คือถ้าใครจะ scalping ก็ดีหรือจะ sniper ก็ดีหาจังหวะย่อซื้อแล้วกันนะครับ เชื่อว่าราคาน่าจะ break high ขึ้นไปทดสอบบริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ได้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแค่มุมมองในส่วนของเทคนิคเนาะที่เราใช้ประกอบกับ Signal นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านในวันนี้ครับ และเดี๋ยวยังไง ฝากติดตาม หัวข้อที่ทาง Shark Cat Academy จะทำขึ้นมาให้เรื่อยๆรวมถึงห้องเทรดเนาะใครที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ สอบถามเข้ามาขอลิงก์แล้วนะครับ เตรียมเข้าห้อง Telegram ห้อง Signal Trade ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านในวันนี้ครับ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง